คุณผู้ชมคะปัจจัยลบที่ดูเหมือนจะเป็นแรงกดดันต่อธุรกิจของการท่องเที่ยวแล้วก็การขยายตัวของธุรกิจโรงแรมไทยในปีนี้นะคะก็คือเรื่องของความไม่สงบทางการเมืองและก็ภาวะเศรษฐกิจที่ดูเหมือนว่าจะอยู่ในทิศทางชะลอตัวลงในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะคะแต่สำหรับมุมมองของทางนายกสมาคมโรงแรมไทยนะคะแล้วก็ทางผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ยังยืนยันว่าเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองนั้นอาจจะไม่บานปลายและก็รุนแรงจนกระทบต่อภาพรวมของธุรกิจการท่องเที่ยวค่ะและแน่นอนว่าอย่างไรก็ตามก็จะต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะคะว่าการขยายตัวของธุรกิจท่องเที่ยวรวมถึงธุรกิจโรงแรมนั้นจะเป็นไปได้ตามเป้าหรือไม่ค่ะ สถานการณ์ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศที่ขณะนี้บรรยากาศเริ่มคุกรุ่นและมีแนวโน้มที่เหตุการณ์จะบานปลายมากขึ้นดูเหมือนว่าจะเป็นปัจจัยลบที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นของบรรดาธุรกิจหลายภาคส่วนโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรมที่ได้รับผลกระทบโดยตรงต่อภาพลักษณ์และรายได้ที่คาดการไว้ว่าสิ้นปีนี้น่าจะทะลุเกิน1ล้านล้านบาทเริ่มสอกเขาจะวืดเป้าเพราะหากนักท่องเที่ยวเกิดความอ่อนไหวและไม่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะสามารถควบคุมหรือบริหารจัดการความขัดแย้งให้เข้าสู่ภาวะปกติได้การตัดสินใจเดินทางมาท่องเที่ยวยังประเทศไทยคงเป็นเรื่องยากและจะเป็นปัจจัยกดดันให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวและเศรษฐกิจไทยชะลอลงในที่สุดอย่างไรก็ตามแม้จะมีกระแสความวิตกจากหลายภาคส่วนแต่สำหรับมุมมองของนายกสมาคมโรงแรมไทยสุรพงษ์เตชะหรูวิจิตรก็ยังเชื่อมั่นว่าสัญญาณเชิงลบด้านการเมืองจะไม่กระทบต่อจิตวิทยาหรือความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวในขณะนี้เพราะบันไดขั้นแรกที่จะเป็นสัญญาณเตือนให้กับนักท่องเที่ยวระวังการเดินทางคือสถานทูตจะต้องออกมาประกาศเตือนก่อนและในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางสมาคมโรงแรมไทยได้ติดตามสถานการณ์การเมืองกับศูนย์ปฏิบัติการวางแผนการท่องเที่ยวและศูนย์ปฏิบัติการในภาวะวิกฤตภายใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.อย่างใกล้ชิด
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการประกาศ เป็นคำแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวที่เรียกว่า Travel Advisory เลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น บันไดขั้นแรกเลยของการที่จะมีผลกระทบ คงจะพูดได้ว่าขณะนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ยังไม่ได้รับรู้ข่าวสารเรื่องนี้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรในประเทศไทยครับ ถ้าเป็นเรื่องของการประท้วงตามปกติแบบนี้นะครับก็คงจะไม่ได้กระทบอะไรกับการท่องเที่ยวครับ เพราะว่าตัวเลขตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้เนี่ย การท่องเที่ยวของเราเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาโตขึ้นประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเรียกได้ว่าพวกเราเนี่ยก็ยัง ค่อนข้างที่จะ ดีใจกับการที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเพิ่มครับ
ขณะที่การมองแนวโน้มภาพรวมของธุรกิจโรงแรมไทยในครึ่งหลังของปีนี้นายกสมาคมธุรกิจโรงแรมไทยระบุว่าอัตราการเข้าพักเฉลี่ยโดยรวมตลอดปีนี้จะขยายตัวไม่ต่ำกว่า 65% ซึ่งหากดูอัตราห้องพักปี 2555 มีห้องพักที่จดทะเบียนถูกต้องกว่า 320,000 ห้อง และคาดว่าสิ้นปีนี้จะมีจำนวนไม่ต่ำกว่า 550,000 ห้อง ส่วนกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในปีนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวฝั่งเอเชียตะวันออก มีสัดส่วน 2 ใน 3 ของจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมด อย่างจีน ญี่ปุ่น เกาหลี โดยเฉพาะชาวจีนจะมีสัดส่วนมากที่สุด เพราะหากดูอัตราการเดินทางไปยังต่างประเทศ มีสัดส่วนสูงถึง 80 ล้านคนต่อปี โดยเดินทางเข้ามายังไทยไม่ต่ำกว่า 2,700,000 คนในปี 2555 และคาดว่าสิ้นปีนี้จะเกินกว่า 4 ล้านคน ขณะที่นักท่องเที่ยวฝั่งยุโรปจะอยู่ในสัดส่วน 1 ใน 3 เท่านั้น ขณะที่การมองโอกาสที่ธุรกิจโรงแรมจะเข้าไปบุกตลาดในต่างประเทศ นายกสมาคมโรงแรมไทยมองว่าเป็นโอกาสที่ดี โดยเฉพาะประเทศพม่า เพราะหากมองช่องว่างในตลาดแล้วจำนวนห้องพักยังมีน้อยกว่าความต้องการของตลาด ซึ่งเห็นได้ชัดเจนจากระดับราคาห้องพักที่ก่อนหน้านี้อยู่ที่ 60 เหรียญสหรัฐ แต่ปีนี้กลับพุ่งสูงขึ้นถึง 200 เหรียญสหรัฐ
อัตราการเข้าพักในต้นปี 56 นี้นะครับ ครึ่งปีแรกเนี่ย ทั้งประเทศเนี่ยน่าจะมีการเข้าพักอยู่ระดับประมาณ 60-65% ครับ
แล้วในอนาคตนี่น่าจะไปถึงประมาณเท่าไหร่คะ
ผมคิดว่าอัตราการเข้าพักระดับ 60-65% นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าพอใจแล้ว จีนเนี่ยมีนักท่องเที่ยวที่ออกเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยประมาณ 80 ล้านคนต่อปีนะครับที่มาไทยปีที่แล้วเนี่ย 2.7 ล้าน ปีนี้เราคาดว่าน่าจะเกินกว่า 4 ล้านนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยขณะนี้หลายประเทศนะครับที่ ยังเป็นเรียกว่าเป็นขาขึ้นของ ธุรกิจโรงแรมและท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นโอกาสที่ดีมากเลยสำหรับนักลงทุนคนไทยโดยเฉพาะพวกกลุ่มที่เป็นขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยนะครับที่จะ ออกไป ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่า หลายประเทศเนี่ยขณะนี้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่า อุปทานน้อยกว่าอุปสงค์นะครับที่ชัดเจนที่สุดขณะนี้ก็คือเมียนมานะครับ ห้องพักโรงแรมในเมียนมาเนี่ยปีนี้ถ้าเทียบกับเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยราคาห้องพักจะประมาณ2เท่าหรือ3เท่านะครับห้องที่เคยไปพักในราคาประมาณ60เหรียญเนี่ยขณะนี้ก็ ราคาห้องพักขึ้นไปถึง200เหรียญ
ขณะที่มุมมองของทางผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาและประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ต่อประเด็นเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองนั้น ก็ยืนยันไปในทางที่สอดคล้องกับทางนายกสมาคมโรงแรมไทยเช่นกันว่า เหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองไม่ได้กระทบต่อภาพรวมของธุรกิจท่องเที่ยว ซึ่งทางททท.ก็ได้เตรียมรับมือกับเหตุการณ์ล่วงหน้าไว้แล้ว โดยการมอนิเตอร์สถานการณ์ผ่านศูนย์ปฏิบัติการในภาวะวิกฤต และประสานงานกับทางสำนักงานททท.ที่ตั้งอยู่ 27 แห่งประเทศทั่วโลก เพื่อติดตามสถานการณ์เป็นระยะอย่างใกล้ชิด เพื่อรักษาความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็ทำการติดตามนะครับสถานการณ์ในเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยนะครับมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ก็ จนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยนะครับตอบได้เลยนะครับว่ายังไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นนะครับจากการที่เราติดตามข่าวนะครับทั้งในแง่ของข่าวจากข่าวสารจากทั่วโลกนะครับจากรายงานของสำนักงานของเราที่มีอยู่ 27 แห่งทั่วโลกรวมทั้งติดตามในเรื่องของ Travel Advisory จากประเทศต่างๆเนี่ยปรากฏว่าไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จนถึงณบัดนี้นะครับคิดว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยยังไม่มีผลกระทบนะครับนักท่องเที่ยวยังเดินทางเข้ามาอย่างปกตินะครับ การท่องเที่ยวประเทศไทยเตรียมอยู่แล้วนะครับเราเตรียมมาตลอดคือเรามีศูนย์ ภาวะวิกฤตนะครับศูนย์ปฏิบัติการในภาวะวิกฤตนะครับซึ่งเราจะมอนิเตอร์ข่าวนะครับมอนิเตอร์สถานการณ์จากทั่วโลกที่จะมีผลกระทบต่อบ้านเรารวมถึงสถานการณ์ในบ้านเราที่จะมีผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวเนี่ยเราตามมาโดยตลอดโดยเฉพาะยิ่งเมื่อกี้ผมได้เรียนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคราบน้ำมันนะครับเรื่องของ น้ำท่วมเรื่องของการเมืองเนี่ยเรามีการ monitoring ข่าวอยู่ตลอดแล้วก็มีการทำส่งข้อมูลเนี่ยนะครับไปชี้แจงนะครับ
ส่วนการประเมินภาพรวมของธุรกิจท่องเที่ยวครึ่งหลังของปีนี้คาดว่าจะขยายตัวไม่ต่ำกว่า 10% โดยปีนี้จะเน้นดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มที่มีรายได้สูง แบ่งเป็นนักท่องเที่ยวจากเอเชียสัดส่วน 60% และนักท่องเที่ยวจากยุโรปอีก 40% ผ่านแคมเปญการตลาดหลงรักประเทศไทย ที่เน้นการสร้างจิตสำนึกและใช้หัวใจในการท่องเที่ยว ซึ่งคาดว่าภายในปี 2558 รายได้จากการท่องเที่ยวจะทะลุเป้าไปถึง 2 ล้านล้านบาทตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาล ภาคธุรกิจท่องเที่ยวนับว่าเป็นพระเอกที่เป็นแรงส่งต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจไทย แม้หลายฝ่ายจะมองว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยังไม่ได้รับผลกระทบในช่วงเวลานี้ แต่หากสถานการณ์การเมืองมีแนวโน้มยืดเยื้อและรุนแรงขึ้น ก็ย่อมกระทบกับความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยว และการขยายตัวของเศรษฐกิจปีนี้อย่างแน่นอน นี่จึงเป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องหามาตรการไว้รับมือก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายไปมากกว่านี้ สุชาดานิ่มนวล กรุงเทพธุรกิจทีวี รายงาน